สวัสดีที่รักฉันมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะที่รักค่ะ ต้อนรับเข้าสู่พลังงานความปังค่ะนะคะวันนี้เดี๋ยวมาเริ่มอนุโมทนาบุญกันในเรื่องของยอดเอ่อทำบุญนะคะสร้างแต่เมื่องวดที่แล้วนะที่รักนะคะเข้าแค่สูตรสามตัวข้างหน้านะคะเข้าสูตรสามตัวข้างหน้าคือหก เก้าสองนะคะหกเก้าสองแต่ว่าเขาออกหกสองเก้านะคะเขาออกหกสองเก้าเนาะอาจารย์เคก็เข้าเฉพาะเลขนั้นเท่านั้นนะคะนะที่รักนะคะแล้วก็มีเลขอาจารย์เคมีคนถามอาจารย์เคกับอาจารย์ชัดได้อะไรอีกได้สามแปดแปดสามของเลขทะเบียนรถเบนซ์อีก นิดหน่อยค่ะนะตามตามเพราะว่าปกติแล้วให้ตามสามงวดไงนะคะ นะงวดหน้าเผื่อจะออกสามตัวตรงนะคะ <laughs> ยังมีหวังนะคะ อ่ะพี่จ๋า สวัสดีค่ะที่รักค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะกล่องสุ่มวันนี้ออกไปหมดแล้วค่ะนะคะวันนี้มีคนมาอ่ามีคนรับอ่ามี ขนส่งมารับกล่องสุ่มกล่องสุ่มหมดแล้วนะคะจ้ะนะคะ หายไปหลายวันไม่ได้หายไปไหนเดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง ไปปรับสูตรใหม่มาเนี่ย นั่งคิดทั้งคืนสองสามคืนมาแล้วประมาณสามสิบหน้าได้ <laughs> ทำสูตรใหม่มาแล้วเรียบร้อยจะแอบกระซิบแฟนเพจว่า มีสูตรสองสองมีสูตรสองตัวหลักหลักหน่วยหลักสิบนะคะของ รางวัลใหญ่ท้ายนะหลักหน่วยหลักสิบของรางวัลใหญ่แบบไม่ต้องกลับ แต่แอบนะจะให้วันท้ายๆหน่อยนะคะ หลังจากคิดมาตาปูดตาโปนมาหลายวันแล้วแก้มือค่ะที่รัก <laughs> อันนี้คิดคิดมาจริงๆนะคิดไม่หลับไม่นอนตีหนึ่งตีสองตีสามเนี่ยโอ้โหมันเป็นเวลาที่สมองแล่นมากนะคะ <laughs> นะคะใครอยากได้นะคะใครอยากได้ พิมพ์คำว่าอยากได้มาอันนี้อันนี้แบบไม่ต้องกลับแต่ว่าแต่ว่าหลายหางหน่อยแต่ว่า คิดแล้วคุ้มค่าคุ้มค่ามาก <laughs> อันนี้เป็นอีกสูตรนึงเลยนะคะเป็นอีกสูตรนึงเลยนะคะทำเพื่อมาแก้มือโดยเฉพาะเลยค่ะนะคะ สวัสดีจ้าที่รักค่ะนะคะ อ่าหลายคนหลายท่านเริ่มได้กล่องใจดีแล้วนะคะถ้าสินค้ามี ตำหนิคือแตกบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยอัดคลิปวิดีโอไว้เลยนะแล้วส่งมาให้น้องเขาอาจารย์แค่ยินดีรับผิดชอบทุกกรณีนะคะด้านหลังคือเราทำให้ให้ดูว่าตอนนี้มียอดเงินแต่จริงๆเยอะกว่านี้นะคะให้พี่ๆดูเนาะให้ได้ร่วมกันอนุโมทนาสาธุบุญนะคะยอดบุญเดี๋ยววันนี้อาจารย์แค่จะบอกสู่สองตัวนะคะยอดเงินทำบุญวันนี้อยู่ที่ นะคะสรุปเลยเนี่ยนะคะอยู่ที่หนึ่งแสนสี่พันเจ็ดร้อยบาทโอ้โหอนุโมทนาสาธุบุญค่ะนี่สำหรับคนที่โอนแล้วก็คนที่สั่งสินค้าแล้วก็มีพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของนะคะเขาฝากทำบุญมาด้วยนะคะแล้วก็เจ้าของโรงงานจิวเวลรี่นะคะที่เราได้ ซี เอฟ สินค้ากันเนี่ยวันนั้นอาจารย์ชาติอาจารย์เคเข้าไปที่โรงงานจิวเวลรี่พี่เขามานะคะเขาบอกเราให้กับมือทำบุญมาหมื่นหนึ่งนะคะก็อนุโมทนาสาธุบุญกับพี่เขาด้วยเช่นกันค่ะนะคะเดี๋ยววันนี้อาจารย์เคจะปล่อย ซี เอฟ สินค้า อีกสักสี่ห้าตัวนะคะแล้วก็รวบรวมเงินทำบุญนะเผื่อว่าจะเหยียบเหยียบสักสองแสนนะ จะได้ถวายหลวงพ่อ นะวัดนี้ถูกไฟไหม้นะคะอาจารย์เคเลยทำบุญ ศาลาไฟไหม้ค่ะที่รักขาเดี๋ยวอาจารย์เคประกาศอีกทีนะคะยอดเดิมของเราวันนั้นที่อาจารย์ชัดอาจารย์เคประกาศไว้สำหรับยอดทำบุญที่ที่ไฟไหม้นะคะที่ไฟไหม้วัดอนาเขตไฟไหม้ศาลาจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะคะไม่ได้ว่าหลวงพ่อเอ่อ ผิดพลาดหรือ ปล่อยปละละเลยไม่ใช่นะที่รักนะคะแล้วก็ การสร้างศาลาเนี่ยตามความเชื่อของ กลุ่มคนหรือตามความเชื่อของคนในท้องที่เนี่ยเขามีความเชื่อว่าถ้าเกิดวัดเนี่ยถูกศาลาถูกไฟไหม้แล้วอ่ะเขาจะต้องรื้อมาแล้วก็เริ่มสร้างใหม่นะคะอ่ะเราก็จะเป็นหนึ่งในในส่วนบุญนะคะมีคนถามอาจารย์ชาติอาจารย์แค่ว่าทำไมถึงเลือกทำบุญ
หนึ่งในคณะบุญที่
อ่าหนึ่งในคณะบุญที่ทำมานะมีคนถามอาจารย์แคทอาจารย์แค่ว่าทำไม เราถึงเลือกที่จะไปทำตามป่าตามเขาตามดงอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ชาติอาจารย์แค่บอกพี่ๆก่อนนะคะว่าจริงๆแล้ววัดใหญ่ๆเราก็อยากทำเราก็มีส่วนทำหลายที่นะแต่ว่าวัดใหญ่ๆเนี่ยด้วยด้วยความที่เงินถึงอยู่แล้วใช้คำว่าเงินถึงไม่ได้หมายถึงว่าเขาร่ำรวยแต่ว่าคนทำบุญเนี่ยมีโอกาสไปถึงง่ายกว่าแต่อย่างวัดต่างจังหวัดวัดวัดอาณาเขตนี่อยู่ใกล้ๆกับชายแดนติดชายแดนเลยนะที่รักเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์อาจารย์เคก็เล็งเห็นว่าเอยถ้าเกิดว่าเป็นวัดต่างจังหวัดที่ขาดแคลนเนี่ยนะคะเรามีความรู้สึกว่าอ่า สิ่งนั้นมีความต้องการและจำเป็น ไม่ได้เกิดจากการ ให้ด้วยการที่ยัดเยียด พี่ๆนึกออกไหม อันนี้คือได้ใช้ประโยชน์จริงๆนะคะนะยอดเดิมคือ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะคะยอดโอนเพิ่มสำหรับสบู่แล้วก็สินค้านะคะอีก หนึ่งพันห้าร้อย เอ่อขอโทษค่ะอีก หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย นะคะแล้วก็พี่แนทเจ้าของโรงงานจิวเวลรี่นะคะฝากทำบุญอีก หนึ่งหมื่น นะคะของแฟนเพจอีก หนึ่งหมื่น นะคะสิบห้าแชร์คนดู สองพันห้าร้อย ท่านค่ะสวัสดีพี่มหาเศรษฐีทุกคนทุกท่านมาวันนี้เดี๋ยวให้ชุดแรกไว้เลยนะคะให้ชุดแรกไว้เลยแล้วก็เน้นไว้เลยค่ะ นะคะ เลขแรกค่ะ ครบ สองพันห้าร้อย แชร์หรือยังคะใกล้แล้วใกล้ครบ สองพันห้าร้อย แชร์แล้วนะคะใกล้ครบ สองพันห้าร้อย แชร์แล้วนะคะ เลขแรกเลขแรก เก้าสี่ เก้าสี่ค่ะระวังกระดกเป็นหกสี่ค่ะ เก้าสี่ ระวังกระดกเป็นหกสี่ค่ะที่รักค่ะ เก้าสี่ระวังกระดกเป็นหกสี่นะทันไหมจ๊ะ พิมพ์ให้หน่อยจ้ะที่รักพิมพ์ให้หน่อยนะ เดี๋ยวจันเคต้องดูก่อน มีธูปแตกแท่งหนึ่งเห็นไหมสามตัวแตกแท่งหนึ่งเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะ จุดเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวพิมพ์เรียบร้อยแล้วก็กำลังจะแถมไปนะคะกำลังจะแถมไปไม่ว่า ซี เอฟ สินค้าอะไรก็ตามในวันนี้ แถมเลขธูปที่จุดให้เรียบร้อยแล้วก็เลขสูตรของสองตัว ครั้งนี้จะเป็นนะคะ พลิกข้างหน้าข้างหลังนะที่รักนะที่รักจ๋า ทันบ่ค่ะ เจ็ดสาม เจ็ดสามค่ะที่รัก เจ็ดสาม เจ็ดสามค่ะที่รักค่ะ เจ็ดสามค่ะ นะเจ็ดสามค่ะ นะคะ เจ็ดสาม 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 ขอเปลี่ยนได้ไหมคะที่รักขอเปลี่ยนเป็นสามเจ็ดได้ไหม ขอเปลี่ยนเป็นสามเจ็ดได้ไหมคะ จะได้ไม่ต้องกลับ เอ๊ะพูดยังไงนะ <laughs> ขอเปลี่ยนเป็นสามเจ็ดค่ะที่รักจะได้ไม่ต้องกลับค่ะ จะได้ไม่ต้องกลับค่ะที่รักนะคะต่อไปจ้ะสองตัว ตัวที่สามค่ะสูตรที่หนึ่งนะตัวที่สามค่ะ นะตัวนี้ก็ไม่ต้องกลับนะคะหรือไง <laughs> สี่ห้า สี่ห้า ชุดที่หนึ่งค่ะสี่ห้า
จำ
สี่ห้า สี่ห้า ต่อไปค่ะ เป็นแหวนสวยอีกเช่นกัน พี่ๆเห็นแล้วจะหลงรักอาจารย์เค เอาสีเขียว เดี๋ยวเน้นให้ก่อนเนาะเดี๋ยวเน้นให้ก่อนนะคะ
บอกบอบอสี่สามไปเลยค่ะ
เน้นให้สี่ห้าและสามเจ็ด เน้นให้สี่ห้าและสามเจ็ดค่ะ เน้นให้สี่ ห้าและสาม เจ็ดค่ะนะคะ สิบสี่ธันวานับไปหนึ่งอาทิตย์ค่ะพี่จ๋านะคะสินค้าอาจารย์เข้จะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะรวมรวมอาทิตย์นะคะรวมรวมอาทิตย์หนึ่งนะคะเพราะว่า บางพื้นที่ก็ไม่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 ช้าแต่บางพื้นที่พอดีว่าอาจารย์เข้มีส่งสองที่เนาะที่กรุงเทพด้วยแล้วก็ที่ต่างจังหวัดด้วยบางครั้งสินค้าของต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะต้องไปลงคลังของภาคนั้นๆก่อนแล้วถึง